ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หลังจากที่ทางภาครัฐเองได้มีการคลายล็อกในหลายๆมาตรการ
ครับ
ต้อนรับเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มวางวางแผนที่จะท่องเที่ยวพี่น้องชาวไทยเราก็เริ่มไปท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตกันแล้วเนาะก็
อือฮึ ครับผม
ถ้าดูจากโซเชียลมีเดียก็จะเห็นคนโพสต์ในพื้นที่ต่างๆซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตเองอย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่อยากให้พี่น้องประชาชนกังวลหากไปเที่ยวที่นั่นซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเข้มงวดในเรื่องของการเดินทางเข้าออกของนักท่องเที่ยวรวมไปถึงมาตรการต่างๆของร้านค้าและหรือว่าสถานประกอบการค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
วันนี้ค่ะนายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะก็ได้เผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดภูเก็ตณขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อลดลงตามลำดับแล้วก็ยังคงประเมินสถานการณ์ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่แสดงอาการแต่สิ่งที่ยังต้องตระหนักและถือปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาก็คือมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ค่ะแม้ว่าจังหวัดภูเก็ตจะมีการผ่อนคลายแล้วนะคะให้อนุญาตร้านอาหารสถานประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวนั่งที่ร้านไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาได้แล้วก็ตามแต่หากตรวจพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกคนที่ไปเที่ยวที่นั่นก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเร็วที่สุดเพราะกันไว้ค่ะกลัวว่าจะนำเชื้อไปแพร่ให้ผู้อื่นได้จากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศแอฟริกาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คนที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตนั้น อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็บอกนะคะว่าเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ของการจับตามองจากหน่วยงานภาครัฐหรือว่าเฝ้าระวังนั่นเองแต่ล่าสุดค่ะก็ไม่มีการพบว่าติดเชื้อสายพันธุ์ “โอมิครอนแต่อย่างใดทางนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจค่ะในเรื่องของการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ของที่นั่นโดยเฉพาะสำคัญก็คือการป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ